สวัสดีค่ะทุกคน หลายๆคนก็เจอปัญหานะคะโดนเว็บพนันโกงทำยังไง โดนล็อกยูทแก้ยังไงนะคะก็ เราก็ไม่รู้นะว่ามันทำยังไงเนาะแต่ว่าวันเนี้ยเราจะมาบอกวิธีการโกงคืนเว็บพนันนะคะแล้วก็คือเราจะทำบั๊กมันนี่เองนะคะทำบั๊กกับสล็อตนะค่าย พี จี นะคะเกม lucky neko นะ อยากรู้วิธีทำว่าทำยังไงเดี๋ยวไปดูนะคะนี่นะหน้าตาของสล็อต lucky neko ก็จะเป็นแบบนี้นะใครที่โดนกินสล็อตเยอะๆเสียมาเยอะเสียมาหนักเนี่ยต้องดูคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าได้คืนเยอะจริงแล้วถ้าได้แล้วให้ลบทิ้งแล้วก็เลิกเล่นเว็บนั้นไปเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวแอดมินตรวจเจอเนี่ยตอนหลังเราจะไม่ได้เงินคืนนะคะ ก็ นี่นะหน้าตาเว็บสล็อตก็แบบนี้ เล่นปกติเนี่ยมันก็จะตึงๆนะคะกดไม่ค่อยเข้าเสียซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยโดนกินกันระเนระนาดเลยเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวมาเอาคืนแล้วกันนะคะ วิธีการเอาคืนนะคะวันนี้เดี๋ยวจะบอกเลยว่าสูตรทำยังไงง่ายนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเวลาเรากดนะคะ lucky neko เนี่ยเราจะเห็นแมวตัวคูณมันขึ้นมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูเราจะทำยังไงกับแมวนี่มาแล้ว เดี๋ยวดูนะวิธีการทำนะวิธีการทำนะเราเห็นแมวสีทองไหมให้เรานะคะไปจิ้ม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 ตรงนั้นเลยนะนี่นะ จิ้มไปเลยค่ะรัวๆหลายๆครั้งค่ะ รัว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  รัวไปรัวไปรัวไป รัวไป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  จากนั้นนะให้เราอะเลื่อน bet ไปที่ มากที่สุดอะเนี่ยแต่ว่าเงินเราเนี่ยต้องไม่มากกว่า bet นะคะเงินเราต้องน้อยกว่านะอย่างอันนี้นะเรามีสองร้อยแต่ว่าอันเนี้ยมัน bet สี่ร้อยเราพอเรากดเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันจะทำไม่ได้นะเงินไม่เพียงพอนี่นะคะจากนั้นให้เรานะคะ อ่า refresh หน้าจอหนึ่งทีอะ refresh หน้าจอหนึ่งทีเข้ามานะคะบอกเลยว่าสะเบอระหึ่มแน่ วิธีการทำบั๊กนี้นะคะก็ใครที่อยากจะลองนะคะก็ไปลองดูได้นะไม่รู้ว่าเว็บอื่นสามารถทำได้ไหมนะส่วนตัวหนูเนี่ยก็เลือกทำเว็บที่หนูเล่นนะคะใครที่อยากลองเว็บเดียวกันนะหนูก็จะโยนลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะก็ไปหาดูกันเองนะคะนี่นะจากนั้นนะให้เราเลือก bet ที่เราจะเล่นเลย หนูขอ bet bet สามสิบเลยแล้วกันโชว์แล้วกดเลยค่ะตึม มาแล้ว เห็นไหมฮะทุกคน เห็นไหมฮะวิธีการเอาคืนเว็บพนันใครโดนเว็บพนันโกงโดนเว็บพนันล็อกยูทเจอวิธีนี้หน่อยร้องเอื้อ บอกเลยร้องเอื้อ เรียบร้อยอ่ะ สุดจริง นี่นะคะก็ดูให้เข้าใจแล้วไปลองทำตามกันดูนะคะก็ ลองดูอ่ะใครไปเล่นเว็บไหนแล้วมันแปลกดีมันทำบั๊กติดง่ายเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกหนูไว้บ้างนะคะส่วนใครที่ทำเว็บไหนไม่ติดอยากลองเว็บเดียวกับหนูหนูก็โยนไว้ให้แล้วกันนะใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า